ครับสวัสดีครับผมชิตเทอร์โบขอนแก่นช่างชิดเปือยน้อยครับของดีเปือยน้อยมาอีกแล้วครับ นี่ก็มาติด New Holland ครับ หกพันหก อ่าสเปคที่ใส่ก็เป็น เอ อาร์ สี่สิบสอง ครับลูกค้าเน้นใช้งาน รอบต่ำ รอบเบาๆไม่ได้เครียดอะไรมากเพราะว่าเป็นรถคีบครับ สเปคก็ประมาณนี้ครับงานสแตนเลสหนาเหมือนเดิมครับตะเข็บเชื่อมเนียนๆสแตนเลสหนาท่ออากาศ สองนิ้วครึ่งหนาครับ งานก็ประมาณนี้ ถ่ายกลางคืนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับตะเข็บเชื่อมเนียนๆทุกตัวครับเหมือนเดิมครับ ไม่มีตามดไม่มีเกยกันให้เห็นแน่นอนครับข้อต่อแต่ละชิ้นแต่ละอัน ค้ำยันให้เรียบร้อยลูกค้ามี ขาไดแปลงมาแล้วก็สร้างขึ้นมายึดให้เรียบร้อยครับ แข็งแรงแน่นอนเหล็กค้ำสิบมิล หนาหนาหน้าแป้นหนาหนาครับหน้าแป้นไอเสียหนาหนา คอท่อสแตนเลสครับผมคอยาวคอลึกครับเสียบเข้าให้ลึกไม่สั่นไม่เขย่าครับ ไป สามนิ้วโฉบเฉี่ยวครับ ปลายสแตนเลสสามนิ้ว คอแข็งแรงครับ รอยเชื่อมเนียนๆคอแข็งแรงแน่นอน เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันมันย้อนแสงครับ ย้อนแสงนิดนึง ของดีเปลือยน้อยครับ ชิดเทอร์โบขอนแก่นพิชิตคลินิกยนต์ครับผมช่างชิดจัดให้ เบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวครับศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับ โทรเข้ามาหลอกถามได้ งานตัวนี้ฝาโปร่งไม่มีมันก็จะเด่นครับโชว์เนียนๆเลยครับ เด่นๆเลยไม่อายใครแน่นอนครับงานเรา คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปแน่นอน ไม่ถูกใจคืนเงินคืนของเต็มจำนวนครับ จัด ให้ สวยๆเนียนๆ สำหรับลูกค้าที่สนใจโทรเข้ามาเท่านั้นนะครับ โทรเข้ามาเท่านั้นครับ เฟซหน้าเฟซนี่คือกดติดตามไว้นะครับเพิ่มเพื่อนไม่ได้แล้ว เพื่อนเต็ม กดติดตามไว้ครับสำหรับใครที่ ส่งข้อความเข้ามามันไม่เด้งนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซมันไม่เด้งครับโทรมาเท่านั้นครับ เนื้องานก็ประมาณนี้เดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อยครับ ฟังเสียงกันหน่อย ตัวนี้ลูกค้า เพิ่งซื้อรถมาเครื่องยังไม่เต็มร้อยครับเพราะว่า ช้าสุดครับ อ่า เสียงก็ประมาณนี้ครับ ดังเพราะแน่นอนครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกให้ฟังก่อนรถคันนี้ตอนนี้เครื่องยังไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าน้ำดัน น้ำพุ่งเลยแต่ว่าเราได้ทำการติดตั้งเทอร์โบไปก่อน เพราะลูกค้าจะเอาเครื่องไปซ่อมไปทำอยู่ อันนี้คือเครื่องไม่ไม่เต็มร้อยนะครับน้ำดันเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีก็ได้ เดี๋ยวเปิดฝาหม้อน้ำให้ดูอีกที
แต่ว่าหมอน้ำมันเสีย
โอ้ตอนนี้ดัน ดันหนักเลยครับ เต็มเลยเอาผ้า แป๊บหนึ่งนี่สตาร์ทแป๊บเดียวเองนะครับ
เฮ้ยคือห่อนเร็วสวน
ฝาสูบมันไม่ดีก็เป็นอย่างนี้ครับ น้ำฮัด ขาออก
ไป
โอ้แป๊บเดียวเองนะ
เออมันนั่นน่ะจังว่า
ดัน
ฝาสูบมันบ่ดีแล้วมันเด้งออกมา ตรงนี้ไปเฮ็ด
น้ำพุ่งเลยครับนี่สตาร์ทสตาร์ทแค่แป๊บเดียวเมื่อกี้นะครับเนี่ย หนูน้ำ
นี่แหล้ว
สายนี่บวมเป่งนะครับ
มันเฮ็ดบ่ได้เลยเหรอ
อ่า นี่คือ
คนน้ำไหลออกเลย
ดันเต็มเลยครับนี่ เอาน้ำมาเอาน้ำมาเติมเลย ยังไม่ร้อนครับเครื่องยังไม่ร้อนแต่ว่าลมเต็มเลยครับ
เอ๊ะลมลมมันสิออกมาจากฝานี่
กำลังอัดครับ โอ้โห สตาร์ทแป๊บเดียวเองนะครับเนี่ยเมื่อกี้นะนี่
กันฮ้อน
แต่ถ้าทำเครื่องได้สมบูรณ์รับรองแรงแน่นอนครับ แรงขึ้นกว่าเดิมแน่นอนครับรถคันนี้ อ่าเดี๋ยวเอาน้ำใส่ก่อน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่า
บ่ฮ้อน บ่บ่ได้ฮ้อนแต่ว่าอั่น ลมอะมันเป็นดันดันออก ดันน้ำออก
เติม
เนี่ยมันก็เลยต้องไปเฮ็ดเครื่องหม้องอื่น
น้ำ พุ่งแบบชัดเจน
จั่งซั้น
โอ้ย
จั่งซั้นมันไปบ่ได้จั่งซั้นมัน ดับเลยนะ
เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูทีนึงครับ
ขีดอ้อยบ่ได้เพราะคันแล้วดับเลย
บ่ได้พอชั่วโมง <laughs> ครึ่งชั่วโมงนี้ก็จอดแล้วครับขนาดนี้อ่ะ
มันก็ดันอยู่นั่น
ลอง น้ำเติมน้ำนะครับ